แผนงานสร้างเสริมสุขภาพจิตเพื่อสุขภาวะสังคมไทย ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส.ดำเนินการเปิดตัวโครงการ เปิดพื้นที่หัวใจวัยโจ โดยมีสโลแกนคือ เด็กดื้อไม่มี มีแต่ผู้ใหญ่ดื้อ เมื่อวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายน 2552 ที่ผ่านมา มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มพื้นที่การสื่อสารให้กับวัยรุ่น ให้วัยรุ่นได้แสดงออกทางจิตใจ มีพื้นที่ทางใจ และสามารถสื่อสารเรื่องราวไปยังผู้ใหญ่ โดยถ่ายทอดเรื่องจริงใกล้ตัว เรื่องที่อยากบอก ทั้งยามสุขหรือทุกข์ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน ความรัก ความเข้าใจกับพ่อแม่ ครู เพื่อน คนรอบข้าง ด้วยรูปแบบการสื่อสารแนวใหม่ คือวิดีโอคลิป จากการดำเนินงานที่ผ่านมา โครงการเปิดพื้นที่หัวใจวัยโจ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คัดเลือกโรงเรียน 90 โรงเรียน จาก 20 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ครอบคลุมทุกภูมิภาค โรงเรียนอาชีวศึกษา 2 โรงเรียน นอกจากนี้ดำเนินการร่วมศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชน กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน 1 แห่ง เพื่อสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กับเยาวชน อันนำไปสู่การสื่อสารรูปแบบใหม่ ด้วยการจัดอบรม โดยใช้องค์ความรู้เรื่อง ความเข้มแข็งทางใจ เน้นให้ผู้เข้าอบรมเข้าใจตนเอง รับฟังและร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ตรงร่วมกับเพื่อนเยาวชน พร้อมกับนำสิ่งที่ได้รับจากการอบรมไปถ่ายทอดในรูปแบบวิดีโอคลิป จากการอบรมทั้งหมดที่ผ่านมา 23 ครั้ง มีเยาวชนเข้าร่วมอบรมรวมจำนวน 1,219 คน โครงการได้เปิดพื้นที่หัวใจวัยโจที่ www.dekdue.com เพื่อสร้างเครือข่ายเยาวชนเข้มแข็งทางใจ ทั้งจากเยาวชนที่ได้รับการอบรมในระบบการศึกษา และเยาวชนทั่วไปอายุระหว่าง 13-18 ปีจากทั่วประเทศ ผ่านการเข้าร่วมแข่งขันประกวดวิดีโอคลิป เรื่องจริงใกล้ตัว เรื่องที่อยากบอก ในการนี้มีการเผยแพร่ผลงานวิดีโอคลิปที่ผลิตโดยเยาวชนในเว็บไซต์เด็กดื้อ .com พร้อมกับเครือข่ายเยาวชนในชุมชนออนไลน์อื่นๆ เช่น Facebook Twitter เด็กดี YouTube สนุก กระปุก